Asia Plus สรุป หุ้นเด่นวันนี้ สภาพคล่องหาย หุ้นไทยไม่ขยับ ต้องพึ่งแรงกระตุ้น ผลตอบแทนช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เซ็ตแพ้หลายสินทรัพย์ แต่ถือเป็นข้อดีในเชิง valuation ที่ถูกกว่าประเทศอื่น ๆ มี trailing PE ตลาดแค่ 15.4 เท่า แต่ถ้าตัดหุ้นใหญ่สุดออกคือ Delta เหลือ 13.2 เท่า ถูกกว่า MSCI ACWI มี PE 22 เท่า และ MSCI EM 16 เท่า เน้นสะสมหุ้นมีเบาะรองรับจากปันผลสูง มีช่องว่างให้จ่ายปันผลเพิ่ม มีกำไรเติบโต พร้อมใส่ใจนักลงทุนจากการให้ความสำคัญเรื่อง ESG หรือซื้อหุ้นคืน คัดกรองได้มา 9 หุ้นเด่น ได้แก่ Major TTB กันกุล สุภาลัย AP BBL
SJWD.
CPN CPALL ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insight by Asia Plus วันที่ 2 เดือนธันวาคม 2565 โดยนักวิเคราะห์คุณ พราดอนเตียรณปราโมทคุณภวัฒน์พัทราพงศ์คุณสิริลักษณ์พันวงศ์และคุณธนกฤษสัจมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผมพอสเตลิง GBP พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ